สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอเจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วครับแหมปัญหาเรื่องราวของริ้วรอยรอบดวงตายังเป็นปัญหาหลักของใครหลายๆคนกันอยู่แล้วก็มีข้อความเข้ามาขอเพิ่มเติมอีกแล้วครับว่าอยากจะให้แนะนำในส่วนของ อาย ครีมจากฝั่งเกาหลีอีกบ้างหน่อยซึ่งเครื่องสำอางในฝั่งเกาหลีที่ดังๆนี้มีเยอะมากเลยแล้วก็ ทุกผลิตภัณฑ์นะครับผมก็ เรียกว่าทุกแบรนด์เขาก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะดูแลผิวปัญหาผิวต่างๆนี่แบบครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิวเรื่องของผิวที่หยาบกร้านเรื่องของความหมองคล้ำเรื่องของริ้วรอยอะไรต่อมีอะไรต่างๆไม่เว้นแม้แต่อายครีมนี่นะซึ่งเจ้ารอบดวงตาของเรานี่ก็มีความสำคัญมากๆเลยเพราะว่ามันมีริ้วรอยง่ายมันบ่งบอกได้ว่าเราเนี่ยดูแลตัวเองดีแค่ไหนเพราะฉะนั้นการที่เราหลายๆคนไปหาครีมดูแลรอบดวงตาที่ดีและก็ถูกกับตัวเองนั้นก็เป็นอะไรที่จำเป็นเหมือนกันหลายผลิตภัณฑ์ที่เคยรีวิวไปเนี่ยเขาก็จะมี สูตรเด่นๆหลักๆก็คือการผสมนู่นนั่นนี่ซึ่งก็จำเป็นกับการกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวแต่ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งแล้วก็สูตรหนึ่งแล้วก็ยี่ห้อหนึ่งที่เขาไปเอาในส่วนของเจ้า เปปไทด์ซูเปอร์คอลลาเจนที่จะช่วยกักเก็บน้ำได้มากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับผิวรอบดวงตาของเรากันด้วยวันนี้นำเสนอในส่วนของ อี ทู ดี ตัวนี้ครับจากฝั่งเกาหลีเนาะ อี ทู ดี เนี่ยก็จะเด่นดังมากไม่ว่าจะเป็นแป้งพับเป็นครีมบำรุงเป็นโน่นเป็นนี่เยอะแยะมากมายเจ้าตัวอายครีมเขาก็ใช้ดีเหมือนกันนี่คือในส่วนของ Moistfull Collagen Intense Eye Cream ของ อี ทู ดี กันนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูคำเคลมแล้วก็ส่วนประกอบสำคัญของเจ้า อาย ครีมตัวนี้กันดีกว่าว่ามีส่วนประกอบอะไรที่น่าสนใจยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาดูเจ้าเนื้อครีมกันว่าอายครีมตัวนี้เนี่ยมันนุ่มชุ่มชื้นทาง่ายเกลี่ยง่ายอย่างไรครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อครีมกันดีกว่าว่าเจ้าอายครีม Moistfull ตัวนี้ของ อี ทู ดี เนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งเขาผสมในส่วนของเปปไทด์และก็คอลลาเจนมาค่อนข้างจะเยอะเลยเป็นตัวเด่นๆหลักๆของเจ้าครีมนี้ก็ว่าได้วิธีการใช้ก็ง่ายๆใช้ไม่เยอะอายครีมนี่เป็นอะไรที่ไม่เคยเปลืองเลยสำหรับต่อตระกูลเพราะว่าใช้ไม่เยอะแค่เพียงเท่านี้นี่คือสามารถที่จะกด เบาๆได้ทั่วรอบดวงตาทั้งสองข้างแล้ว นะครีมก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ที่มีความนุ่มและก็ชุ่มชื้นแบบนี้แหละนะครับ นี่นุ่มมากเลย เขาผสมคอลลาเจนด้วยนะวิธีการใช้ของต่อตระกูลก็เหมือนกับอายครีมตัวอื่นๆทั่วๆไปก็คือการกดเบาๆที่รอบดวงตา ยิ่งเราเบามือมากเท่าไหร่ต่อดวงตาของเราก็ยิ่งดี กดเบาๆเพื่อให้สารคุณสมบัติต่างๆของเจ้าอายครีมตัวนี้ มันทำงานได้ดีขึ้น อาจจะเน้นบริเวณหางตาเพราะหลายคนเนี่ยเวลายิ้ม ก็จะมีตีนกา หรือแค่เพียงกระพริบหยีตาเบาๆก็มีตีนกาแล้วตอนระกุลเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของตีนกาเพราะว่าดูแลนะครับด้วยการใช้ครีมบำรุงรอบดวงตา มาตั้งแต่ ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยมั้ง ก็คือ ให้ดูนะ ปัญหาเรื่อง ริ้วรอยรอบดวงตา จะน้อยกว่าชาวบ้านเขาเพราะดูแลมาตั้งแต่เนิ่นๆ คือให้ความสำคัญกับมันอะ ช่วงไหนไม่มีทุนทรัพย์ในการซื้ออายครีม ก็อาจจะใช้ครีมบำรุงผิวหน้าที่เนื้ออาจจะหนักสักหน่อยกดเบาๆแบบนี้แหละ รอบดวงตา แต่สมัยนี้คือเขามีแยกประเภทให้เราเราก็เลือกใช้ให้เหมาะสม อย่าง อี ทู ดี นี่เขาก็ออกอายครีมออกมาเราก็ซื้อมาใช้ เพราะอะไรเพราะเขาได้มีการออกแบบ แล้วก็มีการเทส เพราะบางคนเนี่ยคือบริเวณรอบดวงตาเนี่ยคือจะมีความบอบบางมาก พอมันบอบบางแล้วเนี่ยการที่จะเลือกใช้อะไรรอบดวงตานี่จะเป็นอะไรที่ต้องคิดหนักคิดเยอะ เพราะถ้าเกิดว่าทาไปแล้วตาบวมเป่งมาในตอนเช้านี้ก็จะไม่ดีนะผลิตภัณฑ์ที่เขาทำเป็นอายครีมเนี่ยก็จะมีการทดสอบ ทดลอง ว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็อาการแพ้และแน่นอน ส่วนมากก็จะไม่ผสมในส่วนของน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์ เพราะมันอยู่ใกล้ดวงตามันอาจจะทำให้อ่าเวลานอนมันอาจจะมีบางส่วนซึมเข้าตาอาจจะทำให้แสบและคายเคืองหรือแม้กระทั่ง ทำให้ผิวรอบดวงตาเกิดอาการบวมแพ้ได้เพราะว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะบอบบาง บอบบางมากๆเป็นพิเศษ ริ้วรอยที่เกิดง่ายที่สุดรอบดวงตาก็คือใต้ตา และหางตา จริงๆบางคนเขาทาเฉพาะรอบดวงตาเขาไม่มาเน้นตีนกานะแต่ต่อรกุลนี่คือ แตะไปด้วย ถ้าไม่หยีมากจริงๆมันก็ไม่มีอะตีนกา แต่บางคนแค่ แค่เพียงแค่กระพริบตาตีนกาก็มาแล้ว <laughs> คนที่อายุห้าสิบยังต่อรกุลนี่จะต้องแบบ ดูแลเป็นพิเศษอ่า เสร็จแล้วแค่นี้นะครับต่อรกุลใช้ในช่วงเช้านะครับก่อนที่จะบำรุงตัวอื่นหรือหลังจากบำรุงตัวอื่นแล้วหรือก่อนที่จะทาครีมกันแดดนะตบน้ำตบลงเซรั่มลงครีมบำรุงโน่นนั่นนี่เสร็จแล้วก็นะครับผม แตะด้วยอายครีมเราก็ทาทับด้วยครีมกันแดดในช่วงเช้า หรือถ้าขี้เกียจต่อรกุลก็จะใช้เฉพาะช่วงก่อนนอนแค่นั้นตบน้ำตบนู่นนั่นนี่ทาครีมเราก็แตะอายครีม รอบดวงตา อย่าลืมว่าถ้าคุณเป็นคนขี้เกียจแล้วเนี่ยคุณจะไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลย ทุกอย่างมันต้องลงทุนลงเวลา ต้องใส่ใจกับมันต้องดูแลมัน อยากจะเป็นคนที่มีผิวพรรณที่ดี รูปร่างที่ดีหรืออะไรที่ดีคุณก็ต้องแลกเนาะนะครับอยากจะเป็นคนหุ่นดีก็ต้องแลกมาด้วยการเสียเหงื่อในการออกกำลังกายการควบคุมอาหารการพักผ่อนให้เพียงพอต้องดูแลตัวเอง คืออยู่เฉยๆแล้วคุณจะมีผิวพรรณดีแล้วก็หุ่นดีเลยมันก็เป็นไปไม่ได้การที่คุณจะมีส่วนไหนในร่างกายที่มันดูดีคุณก็ต้องใส่ใจที่จะดูแลมันนั่นเองนะครับอ่ะก็ถือว่าตัวนี้ผ่านนะเพราะว่าให้ความนุ่มและก็ชุ่มชื้นมากๆ หลังจากที่ใช้ไปได้ไม่นานจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มีความ อิ่มขึ้นอ่ะคือใต้ตามันจะอิ่มขึ้น เพราะว่าคอลลาเจนและก็เปปไทด์ที่ช่วยกักเก็บน้ำให้กับบริเวณใต้ตาแล้วก็รอบดวงตาของเรานั่นเอง นะ อ่านะครับผมอ่ะใครเคยใช้ตัวนี้ อี ทู ดี Eye Cream นะครับชอบไม่ชอบอย่างไรเข้ามาคุยกันใครมีคำถามมีปัญหาเข้ามาถามกันได้นะครับผมส่วนใครอยากให้รีวิวอะไรก็เข้ามาขอกันและสุดท้ายอย่าลืมด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ DJ THOR Reviewer ลาไปก่อนสวัสดีครับ